หยาบบัตรเลิกก็ได้บาทนั้น ได้คูบาทเนาะ หยาบบัตรเลิกก็ได้บาทนั้นพี่น้องเอ้ย
ถ้าทีง่าย
พี่น้องผมมันนกผม
เอ็ดเมื่อเอ็ดเฮิร์นเฮป้ามันเอ้ยมัน
มันนกผมพี่น้องผม มันนกผมพี่น้องผมปลาเข็งปลาเข็ง ปวดไล่มีแต่ปลาเข็งพี่น้องเอ้ยปลาเข็ง
พอดีแหละป่าในเมื่อพร้อม
ก็ว่ามาซื้อเอาปลาซิ่วน้ำค้าวมาหา
อืม
มันบ่มี
มี
กระดกระดอ
ไปในห้างยังเต็กบ่ทื่อ
ปลาเข็งมัดปลาซิวมัดเมื่อวานนี้เมื่อวานปลาซิวลง
อืมแต่เมื่อวานนี่เป็นปลาซิ่ว
อืมว่านเป็นปลาซิวพี่น้องมันน้องผูพี่น้องผูมันน้องผูมันน้องผูโอ้ย
ได้ เริ่มกระยะ
ผู
เดะ
ผูพี่น้องผูโอ้ยกระดกระดอพี่น้อง
เออปลาซิ่วมันก็มึง
ลายแต่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เมื่อเอากระยังก็
เป็นบาทอยู่ไหน
อืม พวกว่าป่าแล้วพี่น้องป่าลงป่าลงพี่น้องเอ้ย
นี่เก็บเครื่องมา โลกยิบวะ
ผูปวดแล้วปวดแล้วปวดแล้ว โอ้ยอยู่ทางตึกพี่น้องเอ้ย
จะดีเลย
อยู่ทางตึกพี่น้อง
ตอนนี้ ตอนนี้
น้องปู น้องปูพี่น้องปู
ลูกปลาค้อนก็มีมาเป็นหมู่เนาะ
โอ้ยพี่พี่น้อง ปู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 พี่น้องเอ้ยป่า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 พี่น้อง
กดกระตั้ง
ป่าพี่น้องพี่น้องป่าพี่น้อง
ไปเบกกับเจ๊
เออต้มก็ต้มยัดเชื่อเสียบเบิด
พี่น้องป่าพี่น้อง
ปรุงเอาเว้ย
อยู่ยังฮุกกับข้าวบกคัก
พี่น้องปู ปูปู
นั่นแหละเอาผัก
ย่างฮิตผัด ซี
ปูโอ้ยมันน้องปูพี่น้องปู
ตึกมันเมื่อบ่ได้แปล
เบิ่งได้ขาจะลงได้
มันน้องปูพี่น้องปู
สไลด์ตาตาท่า
อืม
ขาจะลงจุกตาละ
เอาแบบนี้แหละเอามันมือมันคือรอดไม่ต้องมือ
เพราะเขา
หยอดเลย
กู้แล้วเขาต้องมุกไปชนะ
ยกเลย
ดูนะ
ชื่ออยู่บ่
เข้านี่
แล้ว
เออเออครับเลย หมูกับหมูกับหมู
นี่
ปูตอนนั้นก็ลงหมูใหญ่ขนาดเลย หมูใหญ่ขนาดเลย โอ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
จ้า
เยอะอยู่เยอะอยู่
ต้องไปเอาเพื่อน
เยอะอยู่เยอะอยู่ ปลาซิวก็มี อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ปลาเค็งปลาเค็ง โอ้ ค่ะ
เก้าอี้ล้ม ในแปะยอเลย
โอ้ หลาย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  ปลาเค็งปลาเค็ง
โอ้ตาย
น้ำมันละเกียงย้อน
ได้ไหมฉันเมื่อกี้ได้ไหม ได้หลายเฉย ที่ห้าตัวกระหลา มากกว่าหนึ่งตัวก็ถือว่าเยอะ มากกว่าหนึ่งตัว เฮ้ยคือปลาคอ
ไหนยกดูสิ
โอ้ยเยอะ
อู้ว้าวว้าวว้าวเดี๋ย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 วขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
โอเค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 
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อู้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 เยอะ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 
คณาเขาป่าเข้าเขา
อ
อุ้ยมันเลยแล้วปลาซิวปลาซิว
ืมปลาซิวปลาซิว ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวปลาซิว
ไหนได้เยอะหรือยังไหนดูซิ
ปลาซิว พอสมควร
โอ้โห
ปลาซิวปลาซิวพี่น้อง
มือโผมือโผ
โอ้ยปลาซิวโอ้
โอ้โอ้ตายตาย
เอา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  เอาปลาซิวปลาซิว ปลาซิวปลาซิวปลาซิว อืม
โอ้
เยอะเยอะ
ตาย
เยอะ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 
หนังคือผม
ชมพู
เยอะเยอะ
จ้า
อืมโอ้ย
มา
โอ้ยพี่น้องมึงแน่กู ตึกลายได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสามรอบกันเด้อมื้อนี้เพิ่นฮะ เก็บสามรอบเก็บปลาสามรอบแล้วหลาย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 พี่น้อง โอ้ยหลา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 ยพี่น้อง หลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หลายขนาดเลย
ถ้ามันแดดออกปลาซิวก็เริ่มมาแล้ว
พี่น้องผมมันผู้ปลาผู้ ปลาลงพี่น้องเอออันนี้เขาเรียกว่าปลาลงเนาะ เขาเรียกว่าปลาลงผมมือไหนผู้ลงโอ้มือไหนผู้พี่น้องผู้มะแท้
ไม่แปลมาเนาะ มันได้หาคนตึกเห็นบ่
มะแท้พี่น้องเออฝนตกอยู่
โอ้นังกระปุกกระปอกอยู่
เออนั่งกับปุกกับปอกอยู่แต่เท่งพุ่นก็มีแต่เพื่อนผู้กับสามคน
อืมแต่นี่กับมีมันเปิดตึก
พี่น้องผู้ ปลากระเดิดผู้พี่น้องปลากระเดิดปลาเค็งผู้พี่น้อง ผู้อืม ปลากระเดิดปลาเค็งพี่น้องเอ้ย ปลากระเดิดปลาเข็ง ผู้อันนั้นก็ปลาขาว โอ้พี่น้อง ปลาขาว โอ้ปลาขาวโอ้พี่น้อง
แกว่าแล้วว่ะ
โอ้พี่น้องปลาซิวนี่พี่น้องเนี่ยลูกปลาขาวผู้พี่น้องปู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 พี่น้อง
โอ้ย
ปูเนี่ยปูโอ้พี่น้อง ตาปลาซิวปู กดได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
ผู้ระดาไทย
พี่น้องดูนี่พี่น้องนี่โอ้ยหมูบักใหญ่พี่น้องนี่ปลาเค็งนี่ ถ้าปลาเค็งถ้าปลาซิวนี่พี่น้องนี่
ต้องหันมาหากล้องเห็นไหมเวลาเอาปลา
ใช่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 
เพื่อปัญหันหนีกล้อง
ใช่เราต้องหมุนทางนี้ อืม เอา โอ้พี่น้องหมูใหญ่ ปูปูปูพี่น้องปู ป่าพี่น้องเอ้ยกระกระดอมาป่า ป่ากับพี่น้องป่า โอ้ยปลาซิวปลาซิวปลาซิว
อืมปลาซิว
โอ้โหพี่น้องปลาซิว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  โอ้ยได้การได้การได้การ ปลาเข่งกับพี่น้องหมูปลาเข่งปูพี่น้อง
ต้นกระยังอีระบ่
อืม ปลาเข่งปลาเข่ง ปลาลาบขึ้นพี่น้อง มีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้องมีแต่ปลา เข้า กำลังเข้าครับกำลังเข้าปลากำลังเข้า ปลากำลังเข้า เข้ายังไม่หมด เข้ายังไม่หมด
มันว่ามันมาทอดพี่ลึกแก่พี่ลึก
อืม นี่
ปลาซิวโอ้ยมาหาปลาซิว
พี่น้องผู้ผู้โอ
ปลาซิว้
ยปลาซิวปลาซิวปลาเข็ง พี่น้องปลาซิวปลาเข็งพี่น้องเออปลาซิวปลาเข็งพี่น้อง โอ้ยม้วนเดม้วนเดพี่น้องเอ๋ย ม้วนเดม้วนเดม้วนเด
ลองดูมันกอง
อืมผู้พี่น้องปลาเข็งผู้พี่น้องผู้ปลาเข็งผู้ ผู้พี่น้องปลาเข็งผู้ โอ้
โคก
ย
ที่ครบในแปล
อืมผู้โอ้พอแล้วพี่น้อง ปลูปลาปลูปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาซิวปลาซิวปลาซิว โอ้ยปลาซิวปลาซิวปลาซิวปลาเข็งพี่น้อง ปลาซิวปลาซิวปลาเข็งพี่น้องผู้ โอ้ย ทุกกบาทเด้อพี่น้องเด้อ ทุกกบาทเด้อพี่น้องนี่
โอ้จะออก
ปลาเข็งนี่พี่น้องผู้ปลาเข็งผู้พี่น้อง ปลาเข็งปลาข้อ โอ้ปลาเข็งปลาข้อ
บอก
อืม ครับผม
ตัวเราเยอะได้ปลามุมุกมุมุกหรือบ่
ตอนนี้ก็ได้ปลาเยอะแล้วนะครับผม
เราเยอะได้ปลามุมุกหรือบ่
ได้เยอะมาแล้วได้ปลาพอแกงพอหมกแล้วนะครับผมก็ คงจะกลับบ้านแล้วนะครับขอขอบคุณ
เอามือส่งสองรอบแล้วนะ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ
ย่ายนะสามรอบสี่รอบแล้ว
ที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม
เรามาแต่เช้าเราคือ
ก็เป็นคลิปที่สนุกสนานนะครับปลาได้เยอะมากเลยนะครับผม ก็ได้เยอะก็ไปเก็บสองรอบแล้วสามรอบแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่คอยติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ป่าผู้พี่น้อง โอ้
โอ้ขอที่มากเมื่อครับ
ป่าพี่น้องเอ้ยป่า
เออ ไว้เมื่อหา
นู้นผู้พี่น้องผู้
เอาจ้อย
ป่าอืมกระกระดอพี่น้อง
นี่น่ะค่ะปัญญาได้อันปลาซิว
บ่
จะได้เมื่อเขาปาบมก
อืมเรื่องกับปลามกเนาะ
ยัดคำไม่เยอะปลาเข่งน้อย
ปลาเข็งเนาะอีแม่อีแม่เสือเยอะเยอะอีแม่เสือเพิ่นไว้
เจ้า
มาซื้อใหม่เด้อเพิ่นบ่ ยังยังก็ซื้อกับอัน นู้นๆเอ้าไปใส่แล้วปลาเมื่อกี้ดองแดงดองแดงอยู่ ไปใส่แล้ววะ กระโดดดองแดงดองแดงอยู่ พี่น้อง โอ้คนว่าป่า คนว่าป่ากันนะกระดอ <laughs> คนว่าป่าพี่น้อง
ปลาเด้อปลาเด้อแม่ปลานิน
ปลาเด้อปลาเด้อ ปลาเด้อตีเป็นปลาเด้อดิบ่
ปลาเด้อปลาเด้อแม่ปลานิน
พี่น้องผู้ตะพ้นกาเถอะลายแท้ ปลาผู้ พี่น้องเอ๋ยหลาจะแท้ ลาจะแท้พี่น้อง โอ้กดมีทันซ้ำ
โอ้ยคำ
จอปลอมมันเลยไปลึกที่ไหน
ยามันรอดไปเนาะนี่
อืมอย่ามันรอดไปเนาะ
อืม
ไม่ได้บ่ได้พ้นเลยได้ตก
อย่ามันรอดไปเนาะ โอ้ ปลาเนื้อพี่น้องนี่
มันมันพอดีดีเนี่ยจอยเฮาเฮายืนแต่พ้นของมีทุน
อืม เออจักมินนะอันนี้ก็ดี
โอ้ยกูก็นึกว่ามึงมือใต้มันนี่นะ
โอ้เราจะมีเอิญจักมินนะอันนี้ก็ดี
โอ
อืม
นี่
้
นี่ มึงรู้มาหาไปท่ายนะ
ปลาเค็งนะ
โอ้
แม่
อ่า
โอ้เขาเอาลงมดล่ะ
โอ้
ก็ยังบอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยกว่าก็มีเอิญจัก
ทางไว้อย่างเนาะ
หมดแล้ว
มิ โอ้ยเนาะมันดีโดดละพวกโดดละดอกไปละ
โอ้ ยดองไปเบิดละเนาะตัวเดียวนี่ก็ดี
ปลาขาวปลาขาวโอ้พี่น้อง
เออซื้อว่าเสือกรอบเนี่ยเบ็ด
ปลาขาวปลาขาวเอาโดดไปละ
เสือกกระโลก
ก็ถือว่ามันหลายได้หลายกว่าสมัยก่อนได้
เออว่าไปได้สมัยก่อนมันหลับบ่ได้อึดป่าได้มาหาเอ้ย
แม่นบ่
แม่นแหละเจ้าอยู่ตะวัด
บ่แม่นว่าสมัยก่อนยังน้อยเขาตึกอยู่หัวใต้หั่นนะ
แต่ทางถึงเพิ่นบอก
มันตะเท่งพ้น เขาซื้อตะเท่งพ้น
อันนี้ก็ขอตึกอยู่ได้เลยค่ะบ่ได้ไปนั้นเขาบอก
แต่ว่ามันมีได้ยังหันฮะ
บอกเจ้าไปแล้วติ
เขาว่ามีได้เขาว่าฮะ
มันเพิ่มมันเพิ่ม
อืม
มันมีได้ดอกกระตึกนะ
จักจักเพ้อ
แม่นแรกเขาตัวเจ้า
อย่ารีบอ่ะ
แม่นบ่เมียบ่มวยในติ่งนะ
อัน
เออจะบ่แม่น
ไอ้ชาวจิตเป็นคนบอกได้
อืม
ชาวจิตเรามีได้กี่โต๊ะได้ ชาวจิตเรามีได้กี่โต๊ะ
มันมีทื่อ
ได้บ่ครบฮะ
หืม ได้ตัวเดียว
คมเดียว
โว้ย
จักแรกโคมแล้วก็จักได้อีหยังนี่มาหาใช่เลยแม่มาหา
ตัว มโอ้ ยกระกระดะ ปะเข่งอีโพอีเมอีโพอีเม นะพระหรือว่าเฮ้อ
เดี๋ยวก็ยังบอกคักอยู่
อีโพอีเม
เดี๋ยวก็ยังบอกคักอยู่
อิ วโอ้ย
ลองก็ได้
ได้หลายแท้อ้าว
ตัวนั้นเก็บ
มาเลย
อ้าวอ้าวปลาขาวปลาขาว
แม่มา
อิวโอ้ในการในการไว้ คักยุคืนนี้เสือ ได้กินได้กินได้เธออีแม่แล้วบัดนี้ ได้กินได้เธออีแม่แล้วบัดนี้ มีแต่ปลาขาวกับปลาเข็ง
ยามแดดออกไปแล้วมันเลยเห็นคักปฏิมันไหล
เอออันนี้มันมีเห็นมันยังเซาอยู่
แล้วไปเอาปลา
มันมันคึ้มมันละบ่เห็นหาบ่เห็นตัวปลา
อืม
นี่
ปลามาเฮาได้ย่อพางไป
โอ้มันล้นแล้ว
อืม
น้ำมันปุ้นละป้าเอ็มเลยบ่เห็น
โอ้ตัวหามหดกายพ่อ
เออน้ำขุ่น
ก็ตะปากนะเขาก็มีปิ้งลงจุมิดลาวยืดน้ำเขาอยู่
น้ำขุ่น เข้ามันทดมาแตะ
ไปดอก
ตอน
ก่อนเนาะ
ไปดอกไปดอกไปละ
โค้งมันลึก โอ้ตะปาก
โอ้ยออกไป
โอ้ได้อยู่
เออ
เบิดละ
ปลาซิวออกมาแล้ว
นี่
ออกละมันกาย
พุ่นละออกไปทางพุ่นละออกไปทางเจแปพุ่นละ
เออเต็มแล้ว
มันยื้อไปหาตะป้าของเขาครับ
อ๋อเจแปกับมิมี่แต่ปลาตัวเดียวปลาตัวเดียวก็มีเอาเนาะ
เป็นลงนะน้ำเขาเขานี่
เอาเพียงแบบนี้ไปปะ
อู้พุ่นละเพิ่น
ไปที่
เออ
ตันนี่
แล้ว โอ้ยโพด
อืม
มันก็มีเอาเสื้อท่อก็จะได้น้ำมันละ
ว่าได้เมื่อวานนี้
อืม
เบ้อ
ฮะ งึดน้ำเผานี่วะ
โอ้ย
มืดนะพ่อละ
งึดน้ำเผาเขาได้ปิดปากท่อนั่นแหละ
อืม
แต่
เจ็บ
ผู้ใดปิดปากโถ
ดอกแล้วเขายังไรเงี้ยบ่ออกคืออีโพไข่ฮะ
ผู้ใดปิดปากโถล่ะ
อีโพอีโพไข่ยังปิดบ่อันอันเงี้ยวบ่ออกจนได้ยาวโพ
อ่า
ยาวย่ารถหงจักพิษเบ้าทองก้มกาบรถเงี้ยวออกจกโจกปั่นบัว
ก็ละตัด
บ่
อืมบดปลา
เบ้าต้นเราฮะ
ปลา
น้ำไหลแห้งน้ำนะเขาเท้าจะให้ลง
โต โนพี่น้องนี่
ปากลงไปหาเพิ่นตะพุ่นแล้ว
อืม
มันโนพี่น้องนี่ปลา
อืม
นี่
อันนั้น
นี่แป๊บ
หดโท
ปิด
นึง
ม
ระบาดนี่
มาแป๊บนึงก็ได้ปลาพี่น้อง
อืม
เอากี่ตัวมาอัดก็ยาก
อืม
เขาเห็นย่ำลงมาบ่หอเงืดน้ำลายปานนั้นหมด
หนัว
จะได้ก็ได้หน้าล่ะอัดไว้ขึ้นไปเปิดเอาได้
ดองไปแล้ว เอาเอาเอา
ดองเขา
ละก็ได้
เอา
ออกนะมาหา
อืม
กำลัง
อ๋ออ๋อ
คอยความทาง
บ่
น้ำมีลายนี่ฮะ
จะเพิ่งย่างหมาอยู่นะชื่อกบ
นี่รถเดียวบักน้ำบ่ท่วมมากัน
แล้วก็ลงมาในเออ
ย่างมาบ่ประดาดอกนะ
น้ำลึก
ประดาบ่
โลลงทะ
คนมันจะคือตก
เหรอ
มานี่
ป้า ป้าป้าพี่พี่น้องนี่
โอ้ยผูกว่าพะบ้าให้ละท้ายเอาพะเอาข้าวกระยางปะ
โอ้ พี่น้องผู้
จักพาไปที่ได้นะก็ดี
<laughs> ระยะมันโคตรลง
มันรอดมันรอด
ระยะมันรอด ระยะมันรอด
อันนี้ก็รอด
เอาคนนี่ไม่ลงน้ำเบอร์ละถ่ายเบอร์พอ
นั่นบ่
เบอเบอคนฮะ
นะ
งามแท้ติ
คนงาม
เออมันงามโพดเบอ
เปิ้นผู้เจ้าผู้งามเด้ผู้นี้ก็ดีโอ้ผามห้าผามหกผามสิบพี่น้อง อืม ผามห้าผามหกผามสิบพี่น้องเอ้ย
โอ้ ในเผื่อได้ด่ามาแล้วนั่งเดี๋ยว
ไปแล้ว
ลมพัดลม
ลมพัดลมพัด
โอ้ลมพัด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 
ได้นะแม่ ได้ มาประดาค่อยเก็บปลาค่อย
ลมพัดลมพัดเอาเอาโลกเอาโลกเอาโลก เอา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 ปลาเข็งปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง
ฮันละคอยว่าสิบ่ได้ไปซื้อยาซะบอก
โอ้พี่น้องโอ้ปลาเข็ง
มันจะไปตื่มได้ได้
อีตัวนึงนี่
แล้วเขาตามน้ำบ่ได้ดา
อีตัวนึงนี่
มานั่งกัน เอามานั่งไอ้เลยกระดัง
ปลาเข็งว่าเธอดีนะน้ำว่างนี่เนาะ โอ้ยมุมนี้
ก็คือเธอได้
มุมบ้านเถอะมุมนั้นเถอะมุมนี้มุมนี้ผมมุมมุมนี้เถอะ
มันคือมันคือเป็นบ้านนะ
อืม ปลาเข็ง
เอา
เอาเอาเอาถึงบางเอฟดีเอฟเป็น
แต่ลุงรักอันนั้นคือ
มุมนั้นถัดมีได้
เก็บเอา
เออวานนี้ส้ม
เนาะมุมนั้นเนาะมี มีมีพอตึก
มีอยู่ในกระดุงขจองไว้อยู่
เออเขาจองไว้อยู่จะมีเห็นคน
ปะนำปะนำเราเมื่อเห็น
เออเราเมื่อ
บ่
เมื่อเห็ดอยู่เห็ดกินเขา
ลานเราก่อน
บ่ปะน้ำบ่
เวดานั่งบาน
เออ
น้ำใดวะ
เมื่อ
อันนี้อันนั้นไปย่อเอา
น้ำกุ
อ๋อน้ำกู
เออเราเมื่อเห็นลานเรา
และเอาไปมันบอดแป๊บมาเชื่อ
อืม อืมบ่ปลาแรบมาบ่ เดห้างผู้โอ้ยพี่น้องผัดซิ่วบัดนี้ มันจะผัดซิ่วพี่น้องผู้โอ้ผู้คู่บลุบลุ
ฉันเอาให้มันลุก
เยดา
ขา
นะคุณ
เอา
มันแข็ง
ตก
เอา
อืม
ขาแข็งทั้งนี้
อืมผู้
พี่จะเดินอยู่ค่อยมาเป็นช้าง
ได้ครับ
เอา
บุเป็น
อืม
มันบ่แม่นขามันได้
อืมปลาเข็ง
มันขี้แตกขี้แตนระเบิดเนี่ย
ขี้แต่ขี้แต้นระเบิด
นั่งย่อจะไม่ได้หรอ
บ่ได้มีให้แล้ว
เมื่อเช้านี่ฮะปรุงย่อปรุงย่อ
บ่
ข้ามลูกข้ามลูกมันไปเลย
เออคอยลงมาข้าวเดียวเครื่องกระตาคอยเอามือเทไว้
อืม บอกว่าเราลงมาอยู่พนพตกขี้ข้านมา
เออ
ไผ่บ้านมันละม้วน
ตกตัวเนี้ย
เออปนนงไพ่กันแล้ว
มื้อนี้เขาก็ตึกแล้ว
เขาเขากระตึกอยู่น้ำลาย
โอ้ยน้ำลายมาทางนี้ อืม
น้ำลายมาถึงพี่ พูดแทนนงไผ่
จะมาหาปลาปลา
แต่ละเพิ่นละอันตึกแล้วไม่อีล่ะน้ำพันแห้งแล้วขนาดน้ำนิ้วไป
ลอย
เออน้ำหยบ
กินนู้นเราไปตึกในมงกันกิ้วนะบาทสามบาทสี่บาทสามบาท
อืม
เอามาไป
สี่
เออม้วน
เห็นบ่ปลางง
ลองมกกว่าปะนะ
โอ้บอกแม่น้ำมันปลาได้
ปูพี่น้องพี่น้องปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง
ไปกินได้น้ำได้
พี่น้องปลาเข็งพี่น้อง
น้ำมันเชื่อบ้านเลย มาเลยมาที่
เราเมื่อ
ปลาเข็งปลาเข็ง
ตัดตัดน้อย
อืมตัวนี้ไม่เป็นเป็น
อืมปลาขาวได้ตะบูตุนวาดนี่หามื้อนี้ไปเป็น
เอาแล้วบอก
อ่าน
ปลาเค็งน้อย
ปลาเข็งน้อย
น้อยกระเทศ
ปลาเข็ง
น้อยกระตึกขบะโอ้ยอยู่
เนาะ ปูพี่น้อง
แล้วปลาดงปลาเค็ง
ปูพี่น้องเอ้ยพี่น้องเออบุญนุปู บุญนุปูพี่น้องไปตาจะอ่อนใช่ไหมพี่น้อง ปราบปราบขึ้นมาพี่น้องอ้าวกระกระดอผู้
มาหามาหา
โอ้กระกระดอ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 
เอาลงนะแม่ปลาแบบนี้ฮะ
อ้าวลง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 โอ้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 
อืมเราจะใช่พร้อมเอาลง
ผู้โอ้กระกระดอเป็นหมู่บักกินเหยอะพี่น้อง หมู่บักกินเหยอะพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้วีแล้ววีแล้ว
มันนกผู้พี่น้องพวก หมู่บักกินเหยอะ เป็นตะมอนเถอะเด้อ
ทางบุคือค้าแล้วก็บัดนี้บ่เจ็บนะ
ไปยังตุลา
อืม อืมอืม
ซื้อมานาจะอากินเด้อ
ไปนะแม่นุนวะ
อืม
เพิ่นเพิ่น
มันป่ายังบ่ดีนป่าดีนหลายเทื่อหลาย
เออมันยังบ่ดิ้นเดียวเนาะ เออต้องยอมความเดียวปลาเข็งพี่พี่น้องพวก
มันปิดปาก
อืมปลาเข็งมีแต่ปลาเข็งพี่น้องเอ
อืมมันเนี่ย
เจ้าก็เฮ็ดบีบขี้เป็ดเป็ดเฮ็ดปลาแดดแล้วแล้วก็ยังไปขอกิน
้ย อืม
บ่ได้ขอยากดอก
บีบเท่าละโต
อันลีได้มาหา
เขานะ
อืม
เอ้ยคอยค่ะบ่มีเขาก็ไปขอ
บอบ
ขอประดาค่ะ
เขาตำมะฮุ่งเขาก็เอิ้นเอา
อืม เอาเอาปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งพี่น้องหมดแล้วผู้
ก็ไปหาตึกในบ้านโค้โค
โอ ยพี่น้อง
มามก
ยามันมีมือ
ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง
เฮ็ดคนเป็นเรื่องว่า
แม่เล็กจะเป็ดปลาซิวคอยผัดปลาซิว
มันบอกปลา
อืม
น้อยเดียว
คักได้ปลาซิวมัว
นี่แต่ปลานิลน้อยมันออกมาแต่
ปลานิ่นก็มี
อืม
สะเขาอันนี้ฮะ
เอามาจากซะแล้วเบิ่งส่งเสือ
เออคันว่าปลาเนี่ยเธอมาโคตรแล้วโผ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 มาหา
รถแข่งชอบปวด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 โอ้ยกระลักกระดอผู้พี่น้อง
ปลาซิวปลาซิว
ผู้พี่น้องโอ้ยกระลักกระดอผู้เอ้าตกตก
มันรอดแล้วกระดูกจะบ่ได้แม่นเช่นจี
ตกตก
โอ๊ย
กระยาดอกกระยาดอก
ก็ยาดอกก็ยาดอก
ใช่นี่
มันมีสนเจอด้วยมันได้ปลาลาวก็ยาดอกก็ยาดอกมันเนาะ
ยะอีช้างคนนั่นละมันบ่เป็น
โอ้ยกระลักกระดอ
โอ้ยหาดี
อันดีฮะ
อืม
ทิ่มขึ้นเทิงบ่มันเต็งกกเข้า
บ่น้ำพัดน้ำพัด
อืม น้ำผัดเนาะ
บ่มันเต็งกกเข้าเนี่ยอันยับขึ้น
เออ
เอ
เออ
อ
น้ำพัด
เอาลงกับบ่ถือที่
อืม
มันบ่คือ
เข้าอันนี้จะโอ้ย
เก่งเก่งผู้ผู้พี่น้อง
มันนี่นี่
แบบนี้
ผู้พี่น้อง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 
ป้ามืดตกอีระเบิดเนี่ยจอย
โอ้ย
ตกแล้วไปจนหอด
ตกรถ
เพลิกเพลิกพี่น้องเอ้ย
มือเลย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้มื้อนี้ค่ะ
เพลิกเพลิกพี่น้องเพลิกเพลิกพี่น้อง
สกลนครมุกดาดุ้งประเทศแนวนี้
ผู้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 
มันรุดเข็ดโชค
ป่า
อืม
กันที
ทึกเป็นบาทกระแบะก็ได้ดอกซับสามสี่ตัว
ผู้ ผู้ เออบ้าละกันเออ มันเป็นตะมอนเนาะ
สามมือสมังมาตึก
มันเป็นตะมอนเนาะ อืม ปลาซิวหมู่นี้
เฮาโยสูงมาแล้วโยนี่
อย่าเอาเสื้อไว้ไว้อย่าสลิดมัน
หมู่นี้หมู่นี้ปลาซิว
แต่ว่าได้ปลากระป๋องกระแพนตกน้ำค่ะไม่ได้กินซ้ำค่ะทางอัน
อืม แม่น
งัวทางควายเนาะ
ทางงัวทางควายผู้พี่น้องผู้
ตึกในนี่ละเบอ
ผมนกพี่น้องผู้
ลุก
ปลาเข่งล้วนๆบ่
ปลาเข็งหั่นล่ะพี่ปลาเข็งพี่
ปลาเค็งจ้า
เออ
เต็มหนึ่ง
ลูกยังน้อย
มีแต่ปลาเข็ง
แต่นี่มือนี่แหละติ
เออทำนิ้วก้อยทำปมือขันใหญ่ก็ดี
อืม อืม
ก็ได้ปลาหน้าดงซ้ำนิ้วมือในมือบัก
ได้ใช่
ได้ห้าตัว
เออกายไปยื้อฮะ
กา
กระดุมมาตึกนะเจ้า
มันกาย
ลงมากก็กระดุกเนาะ
โอ้โหพี่น้องบนปลานี่พี่น้อง บนปลานี่
พอยังเมื่อกี้นี่เอามือเครื่องกระยางนึง
อืม โอ
บ่เป็น้ไปกับขนาดกลาง
ยพี่น้อง
ลูกปลา
เว้นมัน
บนนกบนนก
คอเด้อ
รับ
บนนกลูกปลาคอก็มีพี่น้อง โอ
นั่นแหละมือ้
ย รายการพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่แหละนอนรับ นอนรับล่ะ
โดนต้วมออกไปแล้วพี่น้อง
ปลาขาว
ปลาขาวนะดองออกไปเนาะ โอ้ น่าจะเอาจะลุ่งที่มาเซอร์
จะลุงที่ปัดอัน
ปลาซิวปลาซิวเนี่ยโม่ปลาซิวเนี่ยพี่น้อง
ปลาซิวได้เบอร์มันมีโปรตีน
ปลาซิวปลาเข็ง อืม
การหาเห็ดส้มแต่ว่าอย่าเอาลงวัดนั่นแหละเบอร์
ปลาซิวปลาเข็ง
มันก็คือใส่มือ
หลาย โอ้โหพี่น้อง
ขึ้นหลายๆนะกว้างลูกคอนี่ก็ได้จะได้เอามือส้มมือยายหลาน
อืม บ่ มีแต่ปลาเข็งพี่น้องแล้วปลาเข็งปลาขาวปลาซิ่วพี่น้อง
ไปทำพูดเลยทำว่าพะเนามันพัดไปคุ้ม
อืม อืม หลายผู้พี่น้องพี่โอ้พี่น้อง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 
เอาไป
จุดก้อน
ผู้ผู้ผู้พี่น้องผู้โอ้พี่พี่น้อง
เอาเอามาทำแบบนั้นค่ะ
ถึกแต่หลายแท้พี่น้องโอ้ยถึกหลายแท้พี่น้อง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 ผู้ผู้เอาสะบัดสะบัดสะบัด เอาสะบัดสะบัดเอาสะบัดเอา อืม อืมรายการรายการ
กับ
ผู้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 
ผู้คอยแปะ
ผู้
เออนี่จะเปิดน้ำผัดมีลาย
หลายๆแต่พี่น้องเอ้ยกระกระเดาว่าป่าผู้โอ้
เออโอ้ย
ยตกแล้วปลาขาว
ใครจะทุกข์ทาง
ปลาขาวตกแล้ว
อ้าวต้องพูด กัดคืนละ
เอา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  อืม
คุณได้มาหาคนตึก
แต่เท่งเมื่อบอกเขายังไม่ได้ไปเขาว่าเขาไม่ได้คือตะผี
จักแล้วมือนี้ซ้ำ
ดอกอะไร
มันเงี่ยงกระดุมกันเวลากันเงี่ยง
ปู ปูโอ้ปลาขาวปลาขาวพี่น้อง
ขาวหรือปลาตะเพียนนะยายแปรปลาขาว
ปลาตะเพียนหรือปลาขาวก็
จาก
ปลา
ไม่รู้
ขาวปลาซิวน้อยผักปลาขาว
ขาว
ปลาขาว
ปลาที่แบบปลานิ่มน้อย
เพ้อจะตึกอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวข้างวัดฮะก็มีเด้อ
จักเพออัน
จ้า
ยายติ้งตึกห้องวัดฮะ
บ่
ตั้งจะเข้าเขาได้เขา
เออ
ว่านี่หาน้ำในนี่มันก็บ่ได้
หายได้
อืม
ไหลได้
โอ
มันตัวให้ญ่
ย ปู ปลาเข่งปลาขาว
ตกอีก คอมเมนต์ตกหึงหาแห้งซ้ำนี่นะ
ก็คือ
อืม
น้ำหัดที่โทมบัดทีบ
คือวานนี่เนาะคือเช้าวานนี่เนาะ
อืม
อันนี้เราบ่
ปูปูพี่น้องปู
มันทันระเบิดมีหัวทันระเบิด
ปูปูพี่น้องปูปูปูพี่น้องโอ้ยปลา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 
ฤดูกาลแรกของการตึกป่า
ฤดูกาลแรกเนาะ เริ่มแต่เมื่อวานนี่เนาะเขาตึกปลาเนาะ
เออ
โอ้ยอัน
อืม
ของยายแปรแป๊ด
พักอะไรแบบ
กระกระดอผู้พี่น้องป
ก็ละโคูเฮ้ย
กระกระดอกระดอ
กูเอง
โกเองเนาะ
งำเลยละแล้ว
กูยังหลับคั่วกูยังหลับคั่ว
โน่
อืม
ปันเอา
มืดมาแล้วค่ะนี่แห้งคัก
แห้งจังมันถึกมือมัน
ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งพี่น้องโอ้พี่น้องผู้หมุนผู้
ไปเก่งกับลูกบ่เขา
หมุนผู้พี่น้องผู้ลูกปลาคอปลาเข็งผู้พี่น้อง
มันทันมือมัน
โอ้ยกระกระดอพี่น้องเอ้ยเอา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 พี่น้องเอาเอา
พี่น้องเจ้าเจ้าพี่น้อง
เอาพี่น้องเจ้าเจ้าพี่น้องเจ้าผลกันมาแล้วพี่น้อง ผลกันมาแล้วพี่น้องเอ้
โอ้โหมาละพลกัน
ย ปัตตะเพนบ่
เป็นน้อย
โอ้ ปัตตะเพนบ้านเฮาเอิ้นปามเพื่อปัตตะเพน
ปะตา
มีพออยู่เด้อ
ปิ้งเลยเหรอ
โอ้พี่น้องเอ้ยฟาร์มกำลังตึกป่ามนๆพี่น้องมืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมืดมาแล้วพี่น้อง
เออผ่าแป๊ะผ่าดังแล้วเรา